นางฟ้าไก่ชน
น่ารัก
แล้วหน้าเขาดูแบบสาวหวานมากเลยนะ
แค่เธอปรากฏตัว ก็พากรรมการของเราละลายไปตามๆกัน
ตั้งแต่มดเดินออกมาครับ ไม่รู้ว่าพี่กับครูเงาะพูดคำว่าน่ารักกันไปกี่ทีละ ชมตลอดอะไรเงี้ย
ถ้าผมบอกคุณว่าผู้หญิงคนนี้เคยเป็น MC อาชีพที่ต้องใช้เสียงหวานๆและรอยยิ้มสวยๆ คุณอาจไม่แปลกใจ แต่ถ้าผมบอกว่าเธอลาออกจากอาชีพนั้น และกลับบ้านเกิดเพื่อมาอยู่กับไก่ คุณจะเชื่อผมไหมครับ
เขาตั้งฉายาน้องว่า นางฟ้าไก่ชนใช่ไหมคือน้องใช่ไหม
ค่ะ
Super Spoil เรื่องเล่าคนอัจฉริยะ จะขอพาทุกคนไปรู้จักกับมด หรือพมนัสจุมปา หญิงสาววัย 24 ปี จากพะเยา ที่มาพร้อมรอยยิ้มสดใส สะกดทุกสายตา และอาชีพที่ทำให้ทุกคนอึ้ง เพราะเธอคนนี้เลี้ยงไก่ชนเป็นอาชีพ มดเติบโตมากับชุมชนที่เลี้ยงไก่ชนมาแต่เด็ก หลังเรียนจบ เธอลองไปทำงานหลายอย่าง ทั้ง MC พนักงานต้อนรับฟิตเนส และพนักงานร้านกาแฟ แต่สุดท้ายเธอก็ตัดสินใจลาออก เพราะนั่นไม่ใช่สิ่งที่ตัวเธอต้องการ มดเข้าสู่วงการไก่ชนมา 3 ปีแล้ว เริ่มจากมีพี่ที่รู้จักพาไปดูการเลี้ยงไก่ชน ตั้งแต่การให้น้ำ การวางคอร์สฝึกซ้อมสำหรับไปแข่งขัน นี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้มดอยากทำอาชีพนี้ เพราะเธอรู้สึกว่าไก่ชนไม่ใช่แค่กีฬาชาวบ้านอีกต่อไป
หนูก็ภูมิใจค่ะ แล้วก็รักในอาชีพนี้ค่ะ
แม้ในตอนเริ่มต้นจะมีอุปสรรคไม่ได้การยอมรับจากที่บ้าน แต่สุดท้ายแล้ว เธอก็ยืนหยัดเพื่อความฝันของตัวเอง และพิสูจน์ให้ที่บ้านเห็นว่าเธอรักอาชีพนี้จริงๆ เพราะสิ่งนี้ทำให้เธอเข้าใจว่าการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดเป็นอย่างไร มดฟูมฟักดูแลไก่ของตัวเอง ทั้งความสวยงาม การฝึกซ้อม จนพาไก่ชนไปชนะแชมป์ที่จังหวัดเชียงใหม่ และทำให้เธอถูกขนานนามจากคนในวงการเดียวกันว่า นางฟ้าไก่ชน เธอภูมิใจในชีวิตบ้านๆของตัวเอง ขอแค่ได้ทำงานอยู่ใกล้ครอบครัว และหาเลี้ยงพ่อแม่ได้ นั่นคือความฝันสูงสุดของเธอแล้ว ภารกิจที่รายการ Super 100 ขอท้าทายความแม่นของน้องมด ซึ่งคือภารกิจทายน้ำหนักไก่ จากการอุ้ม และต้องคลาดเคลื่อนบวกลบออกมาแล้วไม่เกิน 1 ขีด
ไก่ที่เรานำมาวันนี้นะครับไม่ใช่ไก่ของมดนะครับ เป็นไก่ที่ อยู่ในกรุงเทพครับแต่ว่ามดมาจากพะเยานะครับ และนี่คือภารกิจของมดนะครับวันนี้เราขอท้าทายให้มดทายน้ำหนักไก่ครับโดยที่บวกลบได้ไม่เกิน1ขีด
อืม
แต่เพื่อความชัดเจนท่านกรรมการเลือกได้เลยครับว่าอยากเริ่มจากไก่ตัวไหนก่อน
งอชอบตัวสีอ่ะมันสีสวยดีอะค่ะ
เบอร์4ใช่ไหมครับ
ค่ะ
มดครับเรามองปุ๊บเนี่ยคร่าวๆนะ มดคิดว่าประมาณเท่าไหร่เอามองก่อน
คร่าวๆน่าจะประมาณ2.2 กิโลค่ะ
2 กิโล 2อ่ะลองอุ้มดูลองอุ้มดูว่าน้ำหนักเปลี่ยนจากที่เราคิดไหมนะ
คร่าวๆถ้าไม่ได้จับ
อันนี้พันธุ์อะไรฮะ
เป็นไก่พม่าค่ะ
พอเราอุ้มแล้ว ในความรู้สึกเรา ตอนแรกบอก2 2ตอนนี้คิดว่าเท่าไหร่ครับ
น่าจะ2กิโล1ค่ะ
2กิโลเท่าไหร่นะครับ
2กิโล1ขีดค่ะ
2กิโล1 ขีด
จาก 2 2
ตัดด้วย1ขีดเนี่ยนะ
บวกลบ1ขีดนะครับถ้าออกมาเป็น2กิโล2กิโล1ขีดหรือ2กิโล2ขีดถือว่าผ่านนะครับเราให้บวกลบได้1ขีดนะครับ และน้ำหนักที่ได้คือเท่าไหร่ครับมดวางได้เลยครับ2กิโล1ขีดโอ้โห ท่านกรรมการครับ 2.05 ขีด พลาดเครื่องไป 0.5 เท่านั้น ตัวแรกผ่านครับจะพาน้องไปพักก่อนครับพาน้องไปเก็บก่อน พี่หอยกับโตครับ
เจอฮะโต
เบอร์อะไรครับ
ผมเหรอครับผมเอาเบอร์1ครับ
เบอร์1
ตัวใหญ่ๆ
เป็นไก่อะไรครับ
เป็นไก่เชิงค่ะ
ไก่อะไรนะครับ
เป็นไก่เชิงค่ะ
ไก่เชิงเป็นไงคะ
ไก่เชิงคือ
ไก่เชิงก็คือจะมีเชิงชนเข้าบดบี้ค่ะเข้าปีกตีค่ะ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับใช่ครับ <laughs> ร้องทุกคนเลย
ตัวนี้เหมือนจะใหญ่กว่าไหมครับ
ไก่เชิง ใช่ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย
อุ้มดูแล้วน้ำหนักคิดว่า
โอ้โหน่าจะหนักกว่านะ
เท่าไหร่ครับ
ประมาณ2กิโล9ค่ะ
2กิโล 9นั่นหมายความว่าถ้าออกมา2กิโล8
โอ้
2กิโล9หรือ3กิโลถือว่าผ่านนะครับ
ค่ะ
2กิโล9ใช่หรือไม่ลองดูครับ
โอ้โหเป๊ะ
2กิโล9เป๊ะครับ โอ้โห โอ้โห พี่หอยครับ
อะไรฮะ
ตัวไหนครับ
ขอเบอร์
เรียกเขาเรียกเขาเรียก
เอาเขาเหอะเอาเขาเหอะ
พี่ครับหลายทีนะครับเบอร์ 8นะครับ
เขาอยากออกกล้องมากแล้วเนี่ย
เป็นเบอร์โทรน้องเขาได้ไหมครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
พี่หอยอันนี้พูดเล่น
พูดเล่นครับผม เอาล่ะเมื่อกี้เขาบอกเราแล้ว เป็นภาษาคนว่าช่างผมหน่อยสิ เบอร์8ฮะ
เบอร์8ครับ
ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ลองคาดเดาครับลองคาดเดา
ค่ะประมาณ2กิโล9ค่ะ
เฮ้ยเท่าเลยเหรอ
2กิโล9ขีดนะครับนั่นหมายความว่าถ้าออกมาเป็น2กิโล8 2กิโล9 3กิโลคือถูกต้องนะครับ เชิญได้ครับ บวกลบ1ขีดนะครับน้ำหนักที่ได้ 2.85 ครับ โอ้โห
คาดเคลื่อนนิดเดียวเองอะ
น้ำหนักมือแม่นมาก
อยากรู้ว่าตัวไหนหนักสุดครับถ้าดูครับ
ในนี้ครับในสายตาเราที่มองพี่โตอยากรู้ว่าตัวไหนน่าจะหนักสุด
ค่ะ น่าจะเป็น เบอร์3ค่ะ เพราะว่า สูง ใหญ่
เบอร์3คิดว่าหนักสุดนะครับ คิดว่าน่าจะประมาณเท่าไหร่ครับดูจากสายตา
น่าจะประมาณ3กิโลค่ะ
เดี๋ยวลองดูครับเบอร์3นะครับ เชิญเลยครับ
อันนี้เป็นพันธุ์อะไรฮะพม่า
เป็นไก่เชิงค่ะ
เป็นไก่เชิง
อ๋อตัวนี้ตัวสูง ตัวสูงเลย สูงเริ่มเลย
โอ
สูง้เขาสูง
ปากเขาร้องโอ้โหเลยครับพอยกแล้วเขาร้องโอ้โหเลยโอ้โหที่ว่าคือเบาหรือหนักครับ
หนักค่ะ
หนัก
หนักมาก
โอ้ตัวใหญ่เริ่มเลย
ตอนแรกคิดในใจว่า3แต่พออุ้มแล้วคิดว่าเท่าไหร่ครับ
ขอทายว่า3กิโล2ขีดค่ะ
3กิโล2ขีดนะครับบวกลบได้1ขีดนะครับ3กิโล1 3กิโล2 3กิโล3คือถูกต้องนะครับเชิญครับ3กิโล3ขีดครับ
ได้ครับ
ถูกต้องครับ บวกลบ1 ขีดครับ
คาดเคลื่อนเอง
โอ้โห ท่านกรรมการครับ แม่นยำมากแม่นยำมากภารกิจนี้ผ่านไหมครับ
ผ่านครับ
ขอบคุณมากครับ ทีมงานครับเชิญครับ
ความฝันที่ทำให้เธอมาที่เวทีแห่งนี้ คือห้องเก็บไก่ชน เพื่อต่อยอดอาชีพที่เธอรัก
ท่านคณะกรรมการครับวันนี้เราได้รู้จักกับมดทั้ง3ท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
ตั้งแต่มดเดินออกมาครับไม่รู้ว่าพี่กับครูเงาะพูดคำว่าน่ารักกันไปกี่ทีละ ชมตลอดอะไรเงี้ยไม่ใช่เพราะว่าฝีมือหรือว่าเพราะหน้าตานะแต่เพราะ
อืม
บุคลิก
กิริยามารยาทเนาะ
กิริยามารยาทนิสัยเราดีใจมากที่เจอเด็กผู้หญิงแบบนี้อะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่าความสวยงามความน่ารักของคนอยู่ที่นิสัยกิริยาเขาวิธีที่เขาแสดงออกมาต่อคนอื่นอะไรเงี้ยซึ่งวันนี้เราได้เห็นตรงนั้นมากมายไปหมดเลยขอให้รักษาตรงนี้ไว้ พี่คิดตั้งนานว่าพี่อยากจะพูดอะไรกับมดดีพี่เลยคิดได้ละ ไก่งามเพราะขนใช่ไหม
อืม
แต่คนงามเพราะนิสัยครับยินดีที่ได้เจอกันครับ
อืม
ครับ
ครับ
ดีมากเลยพี่โต
ท่านกรรมการครับ มดเขามีความฝันครับเขาอยากจะทำอาชีพนี้และดูแลน้องไก่ให้ดีที่สุดด้วยเช่นกันมาวันนี้ของงบประมาณทำห้องเก็บไก่ครับทั้ง3ท่านครับ
พวกเราจะเป็นกำลังใจให้น้องนะครับให้พัฒนาอาชีพไก่ชนนี่แหละให้เป็นเลิศให้ได้
ครับผม
พวกเรา3คนให้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
ห้องเก็บไก่ชนเนี่ย พี่ซุปแจ้งเรื่องความฝันความสามารถของมดไปยังพี่ๆนม Dutch Mill Selected แล้วพี่ๆเขาดีใจมากและอยากสนับสนุนความตั้งใจในอาชีพของมดนะครับทางนม Dutch Mill Selected ขอมอบงบประมาณในการทำห้องเก็บไก่ชนให้กับมดนะครับ 50,000 บาทจากนม Dutch Mill Selected ครับ มดครับและมีบางอย่างที่ทางนม Dutch Mill Selected อยากมอบให้กับมดเป็นความฝันพิเศษครับรบกวนหันไปมองด้านนั้นครับเดินหน้า 3 ก้าวครับ เอามือปิดตาไว้ครับ
โอ้
มดพร้อมนะครับหันมามองได้แล้วครับ
ขอบคุณค่ะค่ะ
มดครับ เพื่อสนับสนุน passion ของมดซึ่งเป็นคนที่มีทั้งความฝันและความมุ่งมั่นนะครับเรามีนม Dutch Mill Selected มอบให้กับมดดื่มตลอดทั้งปีครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวทำเข้าใจก่อนนะ อันนี้ ของคนไม่ใช่ของไก่นะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับที่มารายการวันนี้นะครับอัจฉริยะเกินร้อยไก่ชนของเรานะครับน้องมดครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
น้องมดทำให้เราได้รู้ว่าไม่มีใครสามารถจำกัดกรอบชีวิตของเราได้ ตราบใดที่เรามุ่งมั่นตั้งใจ เราจะสามารถไปถึงฝันของตัวเองได้ และนี่คือ Super Spoil เรื่องเล่าคนอัจฉริยะกับเรื่องราวของมดนางฟ้าไก่ชน ผู้หญิงที่เปลี่ยนเวทีชีวิตด้วยปีกของตัวเอง ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดแชร์เพื่อบอกให้เรารู้ว่าคุณชอบเรื่องราวสุดพิเศษนี้แค่ไหน และคุณยังสามารถรับชมความเก่งของนางฟ้าไก่ชนต่อแบบจุใจได้ในคลิปนี้เลยครับ ครั้งหน้า Super Spoil จะพาคุณไปรู้จักกับอัจฉริยะคนไหน อย่าลืมติดตามนะครับ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ